บริษัทเก่านี่คือคุณพิสมัย
อ๋อนี่คุณพิสมัย
ค่ะแล้วก็นั่นอยู่ในด้านซ้ายมือของท่านแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
นะครับ นี่เพื่อนร่วมงานนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานต่างๆ
นี่ก็เขียนบทความนะครับ
เขียนแล้วก็ค่ะ
แล้วก็ลงพิมพ์
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็น Prime Nature Villa
เป็นบทความที่เขียนเองด้วยใช่ไหมฮะเขียนเองเลย
ค่ะเขียนเองแล้วก็ส่งให้ทางบริษัทเนี้ยค่ะ
เข้าไปลง
เข้าไปลงแล้ว
นะครับ ก็น่ารักดีนะครับ เห็นบอกว่านี่เป็นนางแบบด้วยเหรอฮะ
เออ
แบบนี้นะฮะจริงๆเป็นคนที่มีรูปร่างดีนะฮะสูงสง่ามากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูเป็นไทยๆอันนี้เป็นพรีวิวของอะไรเอ่ย
ไทยไทย
นะครับ
อันนี้เป็นของ โปรเจกต์ ของพฤกษาค่ะเป็นหมู่บ้านพักสอนที่ออกแบบตกแต่งแล้วก็
ของพฤกษานะครับ
ทำการจัด prop
จัด prop ให้
ค่ะให้กับ
กับหมู่บ้านพฤกษานะครับ
ค่ะ พฤกษาก็จะมีบ้านอยู่ หลายแบบใช่ไหมคะมีบ้านที่เป็นสไตล์คลาสสิกก็คือพัดสอน
หลายแบบ
แล้วก็บ้านที่เป็น
นะครับ
modern ก็คือ The Plant แล้วก็มี home town แล้วก็มีคอนโด
ฮะ ตอนนี้เบอร์หนึ่งแล้วพฤกษาเนี่ยยอดขาย
อืม ค่ะเป็นอันดับหนึ่งของอา
นะครับทำเก่งมากทำเก่งมากนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้มีโอกาสเข้าไปทำบ้านตัวอย่าง ให้กับโครงการต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าการเกิดจากบริษัทพริสมานะฮะทำให้ อาจารย์เหลิมเนี่ยมีโอกาส ที่จะมาเรียนรู้ แล้วก็รู้จักกับลูกค้า
ค่ะ
ในระดับที่สูง
ค่ะ
ขึ้นสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ทำงานให้กับใครบ้าง
ทำงานออกแบบหรือว่างานปัจจุบัน
งานออกแบบ งานปัจจุบันนี่ทราบว่าเป็นอาจารย์
ค่ะ
สอนที่คณะมัณฑนศิลป์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ
นะครับแค่นี้ก็ไม่น่าจะมีเวลาเหลือแล้วใช่ไหมครับ สอนทุกวันเลย
สอนทุกวันค่ะ
สอนชั้นปีไหนครับปีหนึ่งขึ้นไปหรือว่า 1 ถึง 4เลย
1ถึง 4เลยค่ะ ค่ะแล้วก็มีเด็กตกค้างด้วย
เด็กทุกครั้งด้วย
ค่ะ
ก็เราก็ เสริมสร้างความรู้ให้กับเด็กๆไปนะครับ
ค่ะก็เหมือนลูกค่ะต้องดูแลทุกอย่าง
<laughs> นะครับแล้วก็นอกจากเวลาสอนแล้วก็ จะเป็นเวลาที่เราทำงาน
ใช่ค่ะตอนเย็นหลังจากที่
นะครับ
ไม่ต้องไปสอนละก็จะใช้เวลาเนี้ยมานั่งทำงานส่วนตัว
ฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็
ตอนนี้ มีชื่อบริษัทตัวเองไหม
มีค่ะ
ชื่อบริษัทอะไรครับ
Lion Gate Design ค่ะ
Lion Gate Design
ค่ะไลออนนี่มาจาก
Lion นี่เป็นสิงโตเหรอฮะ
ใช่ก็เกิดเดือนสิงหาไงคะวันแม่
เหรอฮะเป็น เหรอฮะเหรอฮะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เกิดปีเสือด้วยนะคะ
เกิดปีเสือด้วย
เออ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ เคยดูดวงไหม ว่าจะเป็นนางพญาเสือที่แบบฉกาจฉกรรจ์อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าทำงานได้เก่งมากทีเดียวนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
นะฮะ Lion Gate
ค่ะไลออนเกต
Gate นี่เป็นอะไรประตู
เกตประตูค่ะค่ะ
เหรอ ทำไมตั้งชื่อนี้
เหมือนเปิดประตู อืม
Lion Gate
เพราะว่า
นะฮะ
คือลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ที่ตั้งชื่อนี้ว่าตัวเองเกิดเดือนสิงหาแล้วคือไลออน
ครับ
แล้วทีนี้ การที่ ชื่อว่า Lion Gate เพราะว่าเวลาลูกค้า อยากจะได้อะไรหรืออยากฝันอะไรใช่ไหมคะเราสร้างความฝันให้คุณลูกค้าให้ได้เนี่ยมันก็เหมือนลูกค้าเปิดประตูเข้ามา
เรา ให้กับลูกค้า ในส่วน
ในส่วนของเราในส่วนของเราในประตูของ
ของเรา
Lion Gate เนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัว หรือความแตกต่างในเรื่องของงานดีไซน์ใช่ค่ะเพราะว่างานที่ออกแบบส่วนมากจะเป็นระดับ
งานดีไซน์
high-end มาก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับ
ฉะนั้นกลิ่นอายของตรงนี้มันก็ยังคงอยู่ในทุกๆสไตล์ของการออกแบบไม่ว่าจะเป็น modern
ครับ
contemp
ครับ
ใช่ไหมคะหรือคลาสสิก
ฮะ
ก็เลย
มันเลยเป็น character ของอาจารย์เหลิมเลย
ใช้คำนี้ ค่ะ
Lion Gate Design
ค่ะ
บริษัทนี้ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ได้4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้ว
ค่ะ
โดยทางอาจารย์เหลิมเป็นกรรมการ
ค่ะ ค่ะ
ผู้จัดการ
ค่ะ
บริหารทั้งหมดเลย
ค่ะ
ลูกน้องเยอะไหมครับ
ไม่เยอะมากค่ะเขาอยู่ที่โปรเจกต์เราก็จะทำเป็นเหมือนฟรีแลนซ์ส่งงานให้ค่ะ
ไม่ได้ฮะ ส่งงานให้ถ้ามีมากก็ส่งไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ยังเขียนเองอยู่ไหมครับ
เขียนเองค่ะ
นะฮะ
ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ
เลยฮะ
จัด prop นี่ก็เย็บหมอนทำอะไรเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
เลือกผ้าเองหมดเลย
นี่แหละ
ค่ะ
งานเด็กเนี่ยนะ interior เนี่ยต้องทำอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะทำด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับจริงไหมตรงเนี้ย
ต้องทำเองหมดต้องเรียนรู้เองหมดเราจะทราบถึงปัญหาเราก็จะแก้ปัญหามันได้
นะต้องทำเอง ครับ ครับ
อ่า
อันนี้น้องๆฟังไว้นะฮะไม่ใช่เรียนแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็สั่งเขาทำ
ก็จะสอนเด็กเสมอใช่
ผิดอยู่นั่นแหละผิดอยู่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะว่าการที่เรียนรู้ที่ดีเนี่ยเราจะต้อง ทำเองทดลองแล้วก็ปฏิบัติเราก็จะเห็นถึงปัญหาข้อดีข้อเสีย
ครับ
ตรงนั้นนะคะ
แล้วเราจะเป็นคนสรุป ว่าอันเนี้ย ดีแล้วก็เหมาะกับลูกค้า ท่านใดนะครับ
ค่ะ
เอาละครับอาจารย์เหลิมครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพที่เราได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์เฉลิมใจบัวจันทร์นะครับ ผลงานถือว่ามีความโดดเด่นมากทีเดียวนะครับส่วนมากเนี่ยชอบ ทำงานบ้าน มากกว่างานอื่นๆไหมครับ
เนื่องด้วย
หรือว่าเริ่มจากงานบ้าน
เริ่มจากงานบ้านเป็นหลักก่อนเพราะ
เป็นหลัก เป็นหลักก่อน
ค่ะจากจุดเริ่มต้นคือพิสมาเนี่ยจะทำงานบ้านจะเป็นส่วนใหญ่
นะครับ ครับ
ฉะนั้นงานที่ทำก็จะเป็นโปรเจกต์บ้านแล้วก็บ้านแล้วก็บ้านนะคะแต่บ้านจะเป็นบ้านของกลุ่มระดับ
ฮะ
high-end
ครับ
ค่ะ
นี่ผมเปิดหนังสือเล่มนี้นะครับคือหนังสือบ้านในฝัน
ค่ะ
นะครับหน้านี้จะเป็น งานของอาจารย์เหลิม
ค่ะ
อยู่ที่แกรนด์
แกงซิตองปา
คริสตัลพาร์ค
ค่ะ
นะครับเลียบทางด่วน
รามอินทรา
รามอินทราอาจณรงค์นะครับก็เป็นบ้านที่มันมูลค่า
ค่ะ
ไม่ใช่5 ล้าน10 ล้านนะ
ค่ะ
มันต้อง100 ล้านขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
100 ล้านขึ้นนะครับมาดูกันแล้วก็อาจารย์เหลิมลองเล่าให้พวกเราฟังกันนิดหนึ่งครับบ้านหลังนี้ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ค่ะ
จากภาพที่เราเห็นนะครับ
ก็เริ่มต้นที่คุณตุ่มใช่ไหมคะเจ้าของโครงการคริสตัลพาร์คเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เข้าไปที่บริษัทพิสมาก็คือคุณพิสมัยเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ใช่แล้วตอนนั้นเราก็เป็น
ตอนนั้นเลยใช่ไหม
senior designer
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ท่านก็ ให้ความไว้วางใจ
ให้เราดูแลโปรเจกต์นี้
ให้เราดูแลโปรเจกต์ทุกอย่างค่ะก็ตั้งแต่วาง
อืม
layout plan เขียน
ครับ
perspective ทุกอย่างแต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยเราทำเป็นทีม
อืม เป็นทีมเวิร์กนะครับ
ค่ะก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่นั่น
เป็น มาร่วมกันทำนะฮะนะครับ
ใช่ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าโครงการนี้อยู่เลียบทางด่วนประดิษฐ์มนุธรรม ทางซีกเดียวกับ ชิคใช่ไหมฮะ ชิครีพับบิกถูกไหมฮะ
อ่า ค่ะ
นะฝั่งเดียวกัน
ค่ะ
นะฝั่งนี้ก็เป็นคริสตัลเหมือนกันแต่ว่าเป็น
ค่ะ
community mall
ค่ะ
นะครับด้านนู้นเป็นบ้านพักอาศัยที่มัน
ค่ะ ซึ่งตอนที่ทำค่ะตอนที่ทำหลังนี้หลังไดมอนด์เนี่ยนะคะมันยังไม่มี
ซึ่งมัน เป็นยังไงครับ อืม
CDC เกิดขึ้นแต่ตอนที่
ครับ
ใน meeting room เนี่ยที่ได้คุยกันกับคุณ ตุ่มแล้วก็คุณพิสมัยก็ได้แนะนำเรื่องของตรงนี้แล้วก็ brainstorm กันว่าควรจะมี
ครับ อ่า
CDC เกิดขึ้น
คือจะมี mall สำหรับ
มีมอ
support
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นไอเดียด้วยใช่ไหมพอทำบ้านหลังนี้ปุ๊บเอ๊ะ
เป็นไอเดียด้วย
บ้านก็โอ้โหเป็นอภิมหา คฤหาสน์นะก็น่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะอืมอ่ะมาดูแปลนที่ออกหลังนี้นะครับหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างถูกต้องไหมครับ
ค่ะเป็นหลังไดมอนด์
พื้นที่สักกี่ตารางเมตรครับอันนี้
พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 1,260 ตารางเมตรค่ะ
โอ้โห1,000 กว่าตารางเมตร
ใช่ค่ะก็ประมาณ1ไร่
<laughs> บ้านคนทั่วไปนี่200ตารางเมตรก็หรูแล้วนะครับ
ค่ะก็เป็นคฤหาสน์นะคะแล้วก็
<laughs> นะฮะ อันนี้ต้องบ้านสำหรับคนที่แบบ
ค่ะเป็นกลุ่มเป็นคนชั้นนำค่ะ
เป็นคนชั้นนำชั้นสูงจริงๆนะครับฮะ
ที่ต้องการโซเชียลด้วย
อืมนะครับ
ค่ะ
อันนี้แปลนนี้เขียนด้วยมือ
เขียนด้วยมือเขียนเองค่ะใช่ชั้นหนึ่งเนี่ยทำแล้วก็ชั้นสองก็เป็นเพื่อนร่วมงานอีกดีไซเนอร์อีกท่านหนึ่งทำนะคะแต่ว่าตอนนั้นทำใน
ตัวเองหมดเลยนะครับฮะ อื ม นะครับ
บริษัทของพริสมานะคะ
ครับอันนี้อยู่ในภายใต้ของพริสมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ ตัว architect ตัวแบบบ้านเราไม่ได้ทำแต่เราทำตกแต่งภายใน
ไม่ได้ทำ ค่ะเป็นของ KTGY ทำค่ะ
อืมนะครับ ที่เราเห็น layout นี่ก็โอ้โหน่าสนใจมากนะครับ
ซึ่ง ค่ะ
ฮะ
Layout ก็จะเป็นแบบ Open Space
ครับ
นะคะ เพราะว่าบ้านสไตล์นี้เป็นตัวเต็กเนี่ยจะเป็นcolonial style
Colonial Style นะครับซึ่งจะมีกรอบมีวงกบมีอะไรของเขาใหญ่ๆชัดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นการออกแบบภายในเราก็เลยต้องทำให้แมทช์กันให้มันโล่งขึ้น
ให้มันโล่งขึ้นนะครับ อันนี้เท่าที่เห็นนะอันนี้เป็น foyer
ค่ะ
นะครับทางเข้าบ้านหลักนะครับทางเข้าบ้านหลัก ลายพื้นอย่างเงี้ย เป็นตัวตนของอาจารย์เหลิมเองเลยไหมเห็นมันเป็นวง
อืม
เหมือนเราลากเส้นอ่อนช้อยมาก
ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบวงกลมมาก แล้วก็เป็นคนที่ชอบเส้นโค้งนะคะ
เส้นโค้ง
และเนื่องด้วยในส่วนของ foyer ใช่ไหมคะมันเป็นส่วนที่จะต้องต้อนรับ
ครับ อืม
ฉะนั้นการที่ออกแบบให้มีเส้นโค้งเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น สไตล์ที่ไปทาง Art Nouveau นะคะมันก็จะดูอ่อนช้อยมากขึ้น
ฮะ
แล้วมันก็เหมาะกับส่วนตรงนี้
อืม กับบ้านสไตล์นี้
มาสไตล์นี้ค่ะ
นะครับ
แต่ในส่วนของฟอร์มเนี่ยก็อาจจะมี
อัน
Art Deco เข้ามาด้วย
ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เข้ากับ
ค่ะ
character ของบ้าน
ค่ะ
ภายนอกนะครับ นี่เราให้ดูงาน อันนี้เป็นงานที่เราส่งลูกค้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะงานที่เขียนเป็น เหมือนกับลงในกระดาษนะ
ค่ะมี perspective มี board material นะคะแล้วก็มีเฟอร์บางตัว
มี material board ว่า เฟอร์นิเจอร์เป็นยังไง material มูลงมูลี่เป็นยังไงนะครับพรมเป็นยังไงนะครับ
ใช่ ค่ะของที่ใช้ก็จะเป็น the best หมด อย่างเช่นหินก็จะเป็นหินอ่อน เช่นทำ หินอ่อนทาวทีนนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นผ้าม่านก็จะเป็นผ้าไหม
ผ้าไหมเลย
เป็นผ้าไหมค่ะ
โอ้โหถือว่า เลือกสรรระดับ top ทั้งนั้นเลยที่มาลงหลังนี้
ใช่ค่ะ the best สำหรับลูกค้าค่ะ
นะครับ นี่
ส่วนนี้
งาน ผมดูนี่ แล้วมันจะเหมือนที่เราวาดไหมเนี่ย
เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
<laughs> เหมือนเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ งานของที่นี่คือตีบออกมายังไง
นะฮะ ของจริงเป็นอย่างนั้น
ขอออกมาอย่างนั้นดูได้จากภาพจริง
อ่ะเดี๋ยวภาพจริงเราหยุดแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
นี่นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูตีบแล้วก็ดูของจริงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุยกันได้แป๊บๆได้แค่นิดเดียวเองนะครับ
ค่ะ